เทนฮากรั้งไม่ไหว แมนยูส่อแวว เสียแข้งฝีเท้าจัดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แม้พยายามยื้อให้อยู่ต่อแล้ว วันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ซานติ อาอูนานักข่าวจากฟุตแมร์คาโตสื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานว่าเจดอนซานโชปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสย้ายหนีศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังได้รับข้อเสนอใหม่ แม้สัปดาห์ที่ผ่านมากุนซือแมนยูจะให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่า พร้อมให้โอกาสเจดอนซานโชกลับคืนสู่ทีมหลังมีปัญหากัน เมื่อฤดูกาลที่แล้วจนถูกปล่อยให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่าในบุนเดสลีกาเยอรมันยืมตัวแต่ล่าสุดมีโอกาสได้ย้ายทีมอีกครั้ง รายงานระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศส ยื่นข้อเสนอสัญญาส่วนตัวให้เจดอนซานโชพิจารณาแล้ว เพื่อหาทางบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะก่อนเจรจากับแมนยูซึ่งแหล่งข่าวอ้างว่าซานโชก็สนใจด้วย ขณะที่แมนยูก็พร้อมขายเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นกันหากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 42 ล้านปอนด์ 1,974 ล้านบาท ซึ่งดอร์ทมุนด์ก็พยายามเซ็นสัญญากลับไปร่วมงานอีกครั้ง แต่สู้ค่าตัวไม่ไหว สำหรับเปแอสเชสนใจซานโชมาเป็นตัวแทนคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่หมดสัญญาย้ายไปเรอัลมาดริดหลังประทับใจผลงานจัดจ้านที่เคยพบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งดอร์ทมุนด์เฉือนชนะ 1-0 ทั้งเหย้าและเยือน